สวัสดีครับกลับสู่ช่องที่พักนักเดินทางนะครับ วันนี้ผมมาพักที่หาดบางสนจังหวัดชุมพรนะครับ ที่พักชื่อกันหาลีรีสอร์ทนะครับ จุดเด่นของหาดบางสนก็คือ ได้ความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆไปเลยนะครับ เพราะว่าที่หาดบางสนเนี้ยมีรีสอร์ทที่อยู่ติดหน้าหาดเพียงแค่2รีสอร์ทเท่านั้นเอง นี่ก็คือบรรยากาศหน้ารีสอร์ทที่ผมพัก รีสอร์ทที่ผมพักชื่อกันหาลีรีสอร์ท นี่ครับบรรยากาศนั่งไฟเปกับต้นมะพร้าวได้นะครับ เดี๋ยวแพนให้เพื่อนดู หาดบางสนชุมพรนะครับ ผมพักที่นี่กันหาลีรีสอร์ท แล้วก็ด้านในนั้น ยังเห็นแนวต้นสนเดิมนะครับ หาดบางสน แล้วในสุดนู้นเลยจะมีอีกแค่1รีสอร์ทพูดง่ายๆทั้งชายหาดเนี้ยมีแค่2รีสอร์ทเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือถนนที่เทศบาลทำไว้ เพราะฉะนั้นออกจากรีสอร์ทก็เดินแค่ประมาณ 20 เมตรก็ลงทะเลไปเลยนะครับ ชายหาดทอดยาวมากครับผม ไปถึงนู่นเลยนะ เดี๋ยวผมอาจจะแทรกเป็นทั้งภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวนะ ถ้าเป็นเดินไปสุดโน้นอ่ะ จะเห็นแนวต้นสนเยอะมาก หาดบางสนเดิมเนี่ย ถ้าเดิมๆเนี่ยน่าจะมีต้นสนเยอะมากนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวก็แพนให้เพื่อนดูมุมกว้าง แล้วก็เข้าไปดูภายในรีสอร์ทกันเลยเนาะ เพราะว่าทะเลชุมพรก็สวยงามอยู่แล้วนะครับ โดยช่วงนี้ผมมาถ่ายเดือนกุมภา2568 เพิ่งผ่านช่วงหน้ามรสุมมาหยกๆ อาจจะไม่ได้สวยใสแบบ 100% เพราะว่าถ้าสวยใสแบบ 100% ต้องสักกลางเดือนกุมภาไปจนถึงมีนาเมษาพฤษภาประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันครับผม เข้าไปชมด้านในรีสอร์ทกันหาลีรีสอร์ทกันครับผม นี่คุณน้ากำลังเซลฟี่อยู่โบกมือให้กล้องนิดนึงครับโบกมือให้กล้อง โอเค
สบายค่ะ
ครับบรรยากาศดีครับผมแล้วก็นี่ฮะเดินจากทะเลเข้ามาแค่ 20 เมตร ก็เข้ามาในรีสอร์ทเขาก็จัดเป็นสัดส่วนไว้ดีมากเลยนะครับเพียงแต่ว่าโซนร้านอาหารนี่ก็ยังอยู่ในช่วง ยังไม่เปิดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มีเฉพาะรีสอร์ทซึ่งมีทั้งหมด 5 หลังเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับมีซุ้มต้นไม้เข้าไปด้วยนะฮะ เหมือนกับแบ่งโซนชัดเจนกันนะครับถ้าเกิดว่า เข้ามาช่วงแรก จะยังไม่เห็นตัวอาคารตัวบ้านเท่าไหร่ ให้ผ่านซุ้มประตูเข้าไปอีกทีนึง เขาก็แบ่งสัดส่วนไว้สวยงามนะ มีทั้งหมด5หลังเท่านั้นเองครับ 1 2 3 4 5มีที่จอดรถแยกทุกหลังเลยนะครับตรงนี้ ก็ให้ดูบรรยากาศ ถ่ายกันตอนเช้านะครับ ช่วง 8:30 นนะฮะ ก็สวยงามนะ ผมก็เลือกหลังข้างในสุดเลยเพราะว่า อันนี้เป็นความชอบส่วนตัว <laughs> ชอบส่วนตัว โดยราคาจะอยู่ระหว่าง700ถึง900บาทเท่านั้นเองนะ อันนี้ก็คือข้อมูลของเดือนกุมภา 2568นะครับผม โดย900เนี่ยจะเป็นบ้านหลังใหญ่สุด ขนาดกว้างสุด จะอยู่หลังแรก900บาท แล้วก็ ไล่ระดับราคา หลังที่5เนี่ย700บาทเท่านั้นเองนะ ผมก็เลยเลือกพักหลายคืนเลยฮะ พอพักหลายคืนเนี่ยครับโอ้โหบรรยากาศ ดู ที่จอดรถข้างห้องก็คือ ยาวมากนะ แล้วพักหลายคืนเนี่ยพี่เขาก็เลย พี่แม่บ้านพี่เจี๊ยบ เขาก็ดูแล ทำความสะอาดตลอดเลย แล้วก็ให้ยืมที่ตากผ้ามาด้วยนะ <laughs> นะครับ พักหลายคืนนะฮะ ก็เรียกว่าซักผ้าแล้วก็ตากผ้าที่นี่เลยนะ บรรยากาศดีมากนั่นเดินเข้ามาจากทะเลก็เป็นสัดส่วนดีนะครับ ให้ดูที่จอดรถนิดนึงเพราะว่า ดูจากมุมด้านข้างบ้านนะ ผมต้องเรียกเป็นบ้านแล้วล่ะเพราะว่า มันเหมาะจะเรียกว่าบ้านมากจริงๆรถผมยาวประมาณ 4.4 เมตรเท่านั้นเอง พอดีเพื่อนๆให้เห็นสัดส่วนนะฮะ นี่นะครับ เหลือเยอะมากเห็นไหม เพราะฉะนั้นท่านเพื่อน ใช้รถยาวกว่านี้รถ กระบะยกสูงหรือรถตู้อ่ะมันจอดได้สบายอยู่แล้วเหลือๆเลยฮะ ที่จอดรถเขาทำไว้ตั้งใจดีมากเลยนะ ให้รองรับรถทุกประเภทจริงๆเอาละครับก็ให้เห็นบรรยากาศ ด้านนอกทั้งหมดแล้วเนาะ นี่ก็คือด้านหลัง ก็เป็นสวนทำรั้ว เป็นรั้วต้นไม้ไว้ นั่นเป็นเพื่อนบ้าน แล้วก็ กั้นด้วยรั้วไว้อย่างดี เป็นรั้วต้นไม้ นี่ก็คือบรรยากาศด้านนอกทั้งหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปชมบรรยากาศภายในห้อง แล้วก็ไปปิดท้ายด้วย ภาพทะเลหาดบางสนกันนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมกันต่อครับ ครับเดี๋ยวก็จะพาเข้าไปดูภายในบ้านของกันหารีรีสอร์ทอ่าวบางสนหรือว่าหาดบางสนชุมพรนะครับ ก็เลือกถ่ายภายใน บ้านหลังที่ 5 ตอน เช็คเอาท์นะครับกันหารี จะได้แบบโล่งๆหน่อย ไปครับ กำลังจะเช็คเอาท์ก็พักมา 4 คืนเลยนะครับ เพราะว่าดีจริงๆ ก็ให้ดูภายในห้องเริ่มจากเตียงใหญ่ รองรับ 2-3 คนเลยนะครับในราคา ห้องบ้านหลังที่ 5 เนี่ย700 บาท ถ้าเป็นหลังที่ 1 ก็900 บาทหลังใหญ่กว่านี้อีกภายในห้องใหญ่กว่านี้นิดหน่อยแต่ว่าอุปกรณ์ภายในห้องเหมือนกัน ที่นั่ง ชมทีวี กับมุมหน้าต่าง เห็นวิวภายนอกเป็นวิวสวนเดินลงทะเลก็แค่ 20 เมตรเท่านั้นเองนะครับ เพียงแต่ว่าในมุมของดูทีวีนี่ อันนี้ก็ถือเป็นผมมองว่ามันเป็นความคลาสสิกนะ นี่ครับ <laughs> โอ้โห ผมว่ามันหายากแล้วเหมือนกันนะ นี่นะฮะ ทีวีจอตู้ Panasonic แต่เรื่องที่แปลกก็คือ แปลกข้อที่ 1 คือ มันทนอึดมากยังใช้งานได้ดีใช่ไหมครับ แปลกข้อที่ 2 ก็คือ มันคมชัดด้วยนะครับผม อันนี้ผมแปลกใจนะ จากสัญญาณดาวเทียมนะครับผม โต๊ะอเนกประสงค์เนี่ยที่วางทีวีก็คือโต๊ะไม้อย่างดียาว นั่งทำงานได้มีปลั๊ก แล้วก็กาต้มน้ำร้อน ปลั๊กก็คือปลั๊กสามตาด้วย เสียบโน้ตบุ๊กได้ เก้าอี้ไม้ นี่ก็ โอ้โหคอกาแฟนี่ ทั้งออคาเฟ่อินเทนินอเมซอนแต่พระเอกของกาแฟที่ชุมพรต้องนี่ครับ กาแฟถ้ำสิงห์นะฮะเป็นโรบัสต้านะ ต้องมาทานกันได้นะที่ เขามัสซีนะครับทางไปหาดไซรี วนให้เพื่อนดูนะครับ ถ้านั่งชมทีวีตรงนี้ก็ โหได้ feel หลับเลยนะ เตียงนอนใหญ่ ไม่ว่าจะ2คนหรือ3คนก็ รองรับเท่ากันราคาเดียวกัน แต่ถ้า4คนก็2ห้องจะเหมาะกว่านะครับผม เดี๋ยวไปดูส่วนอื่น ตู้เสื้อผ้า เขามีการ ประยุกต์ใช้พื้นที่นะฮะแล้วก็ใช้ กระจกประตูบานเลื่อน มีไม้แขวน ก็เก๋ดีนะครับ บานเลื่อนเปิดปิด ทั้งสองด้านนะครับ ก็สะดวกดีนะ คือจะเปิดไม่ให้อับก็ได้ หรือจะปิดเพื่อไม่ให้บังสายตาก็ได้นะครับ ตู้เย็นใหญ่มาก โอ้โห ซันโย แล้วก็เย็นมาก อันนี้พี่เจี๊ยบเขาเปิดมาให้อย่างนี้แต่แรกนะ คือเย็นจัด <laughs> โอเค เอาครับ เย็นจริงฮะ อันนี้ของหมดแล้วนะ เหลือขวดเดียว แล้วต่อมาก็คือนี่ครับ ผมว่ามันหาไม่ได้นะ คืนละ700 บาทมี อ่างล้างหน้า เอ้ย ไม่ใช่อ่างล้างจาน ก็คือล้างมือ ล้างอะไร ล้างถ้วยสะดวกมาก คืออุปกรณ์เนี่ย สามารถเตรียมมาเองก็ได้ พี่เจี๊ยบบอกว่า ในห้องก็คือเป็นแนวแค่ ต้มกาแฟกินกาแฟ แต่ถ้า เอาหม้อหรือเตาปิ้งไฟฟ้าอะไรมาเนี่ย ขอแค่ออกไปทำด้านหน้าบ้านแค่นั้นแหละ เสียบปลั๊กพ่วงออกไป พวกเกี่ยวกับทอดหรือปิ้งเนี่ย ขอแค่ออกไปหน้าบ้านแค่นั้นเอง เอามาได้ เอามาได้ โอ้โห กันเองมากนะครับ จะหาที่ไหนครับเนี่ยตอนนี้ ปีนี้ 2568 สำหรับ บ้านหลังที่ 5 700 บาทติดทะเลอ่าวบางสนชุมพร หรือว่าหาดบางสน ด้านหลังก็ยังมีหน้าต่าง ไม่ให้อึดอัดนะครับ และส่วนสุดท้ายคือ ห้องน้ำก็เป็นลักษณะประตูบานเลื่อนเหมือนกัน ใช้แนวทางเดียวกับ ตู้เสื้อผ้านะ มีการผสมผสาน ปูนกระจก รวมถึงอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ไม้ นี่ก็ ราวตากผ้าแล้วก็ อ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์ ที่สำคัญก็คือแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้อีกต่างหาก นี่ครับ โอ้ที่วาง อย่างดีฮะ เครื่องทำน้ำอุ่น น้ำอุ่นจริง อันนี้จริง คืออย่างนี้ ไปพักบางแห่งน้ำอุ่นเหมือนกัน แต่ว่าน้ำมันไม่ค่อยคงที่ แต่นี่คงที่มาก Panasonic คือยี่ห้อเนี้ย ทั้งเครื่องทำอุ่นและทีวี ยี่ห้อเนี้ยสมัยเด็ก นานนานอย่างสมัยเด็ก ผมจะชอบยี่ห้อนี้มากนะ Panasonic เพราะรู้สึกว่ามันจะ ทนมาก อันนี้มาเจอที่นี่คือ ทีวีนั่นเองฮะ อันนี้สุดพิเศษ <laughs> มันเหมือนย้อนยุคกลับไปตอนเด็กเลยอ่ะ ทีวีแบบนี้นะ Panasonic อยู่มาถึงตรงนี้เลยนะ ทนมาก ที่สำคัญพอต่อดาวเทียมแล้วชัดมาก ก็นั่งชมทีวีได้ เอาครับ ก็น่าจะครบถ้วนสำหรับการมาพักที่ หาดบางสนชุมพรนะครับผม ผมขอแนะนำที่กันหาลีรีสอร์ท ในราคา 700 บาทสำหรับบ้านหลังที่ 5 เนี่ย หรือใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงแต่ภายในเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันเนี่ย คือ 900 บาทหลังที่ 1ถ้าคิดแบบไม่ซับซ้อนก็คือหลังที่ 1 ติดทะเลมากกว่า แค่นั้นแหละเดินห่างกันประมาณ บวกอีก 20 เมตรอะไรเงี้ยนะ แค่นั้นเอง เอาละครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามให้ช่อง ที่พักนักเดินทางกันต่อไปนะครับ สำหรับการหา ลีรีสอร์ทเนี่ยผม ถือว่าเป็นที่พักที่คุ้มค่ามากที่สุด และที่สำคัญติดทะเลด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ ที่พักนักเดินทาง สวัสดีครับ